วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกาหลีเหนือเปิดเผยว่าการซ้อมยิงขีปนาวุธข้ามประเทศฮวาซอง สิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาเป็นการส่งสัญญาณเตือนที่จริงจังต่อศัตรูท่ามกลางการซ้อมรบร่วมกันทางทหารครั้งใหญ่ระหว่างสหรัฐและเกาหลีใต้สำนักข่าวของเกาหลีเหนือรายงานว่าการยิงขีปนาวุธที่นำโดยผู้นำคิมจองอึนนั้นเป็นการยืนยันความพร้อมของหน่วยขีปนาวุธข้ามประเทศในการทำศึกและอำนาจของกองทัพทางยุทธศาสตร์ของเกาหลีเหนือการทดสอบขีปนาวุธข้ามประเทศในครั้งนี้เกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่การประชุมระหว่างผู้นำญี่ปุ่นและเกาหลีใต้จะเริ่มขึ้นในกรุงโตเกียวซึ่งการประชุมในครั้งนี้เป็นการหารือในประเด็นต่างๆรวมถึงการร่วมมือกันเพื่อรับมือภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือสำนักข่าวของเกาหลีเหนือรายงานว่าคิมจองอึนมีท่าทีพึงพอใจเป็นอย่างยิ่งต่อปฏิบัติการดังกล่าวพร้อมกล่าวว่าเป็นความจำเป็นที่จะต้องสร้างความหวาดกลัวแก่ศัตรูเพื่อยับยั้งการเกิดสงครามอย่างแท้จริงทั้งยังได้เน้นย้ำอีกว่าเกาหลีเหนือจะตอบสนองอาวุธนิวเคลียร์ด้วยอาวุธนิวเคลียร์และจะปะทะกันแบบซึ่งซึ่งหน้า